สวัสดีค่ะคุณครู
อ้าวสัปดาห์นี้นะคะเราจะเรียนหน่วยเรื่อง
จังหวัดของ
จังหวัดของเราอ่ะส่วนวันนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องสถานที่สำคัญของจังหวัดนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องอันนี้นะคะเรามาเคลื่อนไหวร่างกายก่อนอ่ะเด็กๆยืนขึ้น อ่ามือเท้าเอวเลยค่ะเตรียมเคลื่อนไหวร่างกายนะคะจะได้กระฉับกระเฉงค่ะ โอเค อ่าเตรียมนะคะ อ่าใส่เอวเลยค่ะ
ฉัน
คือเมฆ ฉันคือเมฆคือครับลอยไปลอยมา บนฟ้าฟ้า นะครับผมลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภาช่วยกันร้องค่ะเกิดอากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันเย็นเข้ามาเข้ามารวมตัวกันและผูกสำคัญเป็นเมฆอ้าว ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆอ่าดังลูกลอยไปลอยมา อยู่บนฟ้าฟ้า ลอยมาลอยมา ลอยมาลอยไป อ่าเท้าเอวค่ะใส่เอวค่ะ หรือใส่เอวลูก
ฉันคือเมฆ
ฉันคือเมฆอ้าว ลอยไปลอยมา อยู่บนฟ้าฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยมาลอยไป ฉันเกิดขึ้นจากไอ้น้ำน้อยที่ลอยขึ้นบนนภา แล้วเกิดอากาศที่เย็นเย็นฉันเย็นฉันเย็นเข้ามาเข้ามารวมตัวกันจะผูกสำคัญเป็นเมฆ ฉันคือเมฆ ฉันคือเมฆอ่ะดังลูกลอยไปลอยมา อยู่บนฟ้าฟ้า ลอยไปลอยมา ลอยไปลอยไป อ่ะใส่เอวค่ะน้องเพิร์ลูก หรือคะป่าเยลูก อ่าสุโขทัยนะคะสุโขทัย จะมีอันนี้คุณครูให้หนูดูก่อนนะคะสุโขทัยจะมีเก้าอำเภอนะคะ
ว้า วมา
อ่าเก้าอำเภอในเก้าอำเภอนี้จะมีสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆมากมายนะคะ
จี้
อ่า
ว้าว
อ่าต่อไปอ่ะคุณครูจะให้เด็กๆรู้จักกับสถานที่ท่องเที่ยวก่อนนะคะอ่าเด็กๆเห็นรูปนี้แล้วเด็กๆนึกถึงที่ไหนคะ
เมืองลาว
อ่าเมืองเก่าเด็กๆเคยไปไหมคะ
เค
ไป
ย
นะคะอันนี้คือเมืองเก่าเด็กๆเคยไปแล้วอันนี้
เมืองเก่า
เด็กๆอยู่ในเมืองเก่าเหมือนกันค่ะเด็กๆรู้จักไหมคะคือที่ไหน
รู้จัก
คือที่ไหนคะ
เมืองเก่า
เมืองเก่าอ่ะอยู่ที่เมืองเก่าคุณครูยังไม่บอกว่าที่ไหนเดี๋ยวคุณครูบอกอีกทีนะคะอยู่ที่เมืองเก่า
โอ้ย
อ่าอันนี้ก็เหมือนกันเหมือนรูปเมื่อกี้เลยอยู่ที่เมืองเก่าหรือว่าอุทยานประวัติศาสตร์สุโข
อุทยาน
ทัยนะคะ
เมืองเก่า
อ่าอันนี้
สุโขทัยเอ้ยนี่ก็พัก
อันนี้พระเด็กๆเคยไปไหมคะ
เคยครับ
ไป อ่าอันนี้ก็อยู่ที่เมืองเก่าเดี๋ยวคุณครูจะ บอกอีกทีนะคะว่ามีอยู่ที่ไหนอีกนะคะ
ข้างใน ข้างในอยู่เมืองเก่า
อ่าค่ะอันนี้พอเข้าไปข้างในแล้วก็จะเห็นพระองค์โตอย่างนี้ใช่เห็นไหมคะ
ว้าวใหญ่มากใหญ่อลังการมากเลย
อ่าเห็นไหมอ่าค่ะใหญ่มาก อันนี้อ่าเด็กๆรู้จักไหมคะ
พ่อ พ่อขุน
พ่ออะไรคะ
พ่อขุน
ประดิษฐานอยู่ที่ไหนคะลูก
ขุนราม
ประดิษฐานอยู่ที่ไหนคะ
เมืองเก่า
เมืองเก่าเก่งมากเมืองเก่านะคะ
นี่ไงพ่อเมื
อ่า
องเก่า
อันนี้อะไรคะ
เมืองเก่าไปเลยกระทง
อ่าเด็กๆเห็นรูปนี้แล้วนึกถึงอะไรคะ
เมืองเก่า
เมืองเก่าเมืองเก่าแล้วมีอะไรอีกคะ
ลอยกระทง
อ่ามีรูปลอยกระทงเห็นไหมคะอ่าอันนี้แล้วงานลอยกระทงมีอะไรอีกคะ
มี
มีพลุเห็นไหมคะอ่ามีพลุเก่งมาก อันนี้เด็กๆรู้จักไหมคะคุณครูติ๋มพูดเมื่อเช้า
รู้สารแม่ย่า
เออเก่งมากอยู่ตรงอยู่ตรงคนละฝั่งกับโรงเรียนนะคะฝั่งนู้นมีแม่น้ำกั้นกลางคือแม่น้ำอะไรคะคุณติ๋มบอกเมื่อเช้า
แม่น้ำยม
อ่าเก่งมากเมื่อเช้าคุณติ๋มบอกไปแล้วนะคะ
แม่น้ำยม
อันนี้รู้จักไหม
ภูเขา ที่ท่องเที่ยว
ภูเขาเอ๊ะภูเขาของเรา มีเมื่อเช้าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญนะคะอ่าเดี๋ยวคุณครูจะบอกอีกทีนึงว่าที่ไหนนะคะอ่าเด็กๆเห็นภาพแล้วอยากไปไหมคะ อ่าอันนี้ตอนพระอาทิตย์จะขึ้นเลยเห็นไหมคะสวยงามมากอ่า
สวยงามมาก สวย
อันนี้ที่ไหนคะ
ทะเล
อ่าใครๆเห็นใครเห็นภาพแล้วพอรู้จักบ้างคะ
ทะเลหลวงค่ะ
อ่าทะเลหลวงน้องเนิร์ดเก่งมากทะเลหลวงทะเลหลวงแล้วก็มีอะไรอีกนี่นี่นี่ก็มีที่ทะเลหลวงนะคะ
ว้าว
อ่า เดี๋ยวคุณครูจะบอกอีกทีนะลูกนะอ่าอันนี้
ดอก
ดอกอะไรคะ
ดอก
ดอกอะไรคะสีเหลืองๆไว้ไหว้พระด้วย
ดอก
แล้วก็ไว้ตอนไอ้ไหว้พระ ห้อยห้อยพวงมาลัยอยู่ท้ายพวงมาลัยอะไรคะดอกอะไรคะ
ดอกมะลิ
ดอกนี้อ้าวเกือบถูกดอกอะไรคะใครรู้จักบ้างบ้านใครปลูกบ้างคะ
ดอก
ดอกอะไรคะ
ดอกจำปา
อ้าวไม่ใช่ลูก
ไม่ใช่ดอกมะลิ
ดอกอะไรคะ
ดอกมะลิ
ดอกดาวอะไรคะ
ดอกดาวมะลิ
ดอก
ดอกดาวมะลิ
ไม่ใช่ค่ะลูกอ่ะ อ่ะพูดตามนะคะดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง
ที่บ้านเด็กๆปลูกไว้ไหมคะ
พูด
ไม่มีหรอคะเอาไม่เป็นไรค่ะดอกอ่ะพูดอีกรอบนึงดอกดาวเรือง
ดอกดาวเรือง
อ่าอันนี้ที่ไหนคะ
วัดช้างล้อ
โอ้ทำไมรู้ว่าเป็นวัดช้างล้อม
ม เพราะว่ามีช้างเดียว
หนูเห็นแล้วคะโอเคค่ะเดี๋ยวเห็นนะคะ
มีหัวช้าง
จังหวัดของเราคือจังหวัดอะไรคะ
จังหวัดสุโขทัย
สุโขทัยอ่าเก่งมากอ่าเมื่อกี้ที่ครูจะให้ดูนะคะ อันนี้คือแผนที่เห็นแผนที่ไหมคะ
เฮ้
อันนี้มันเล็กอาจจะมองไม่เห็นอ่าดูแผนที่อันใหญ่อ่ามาดู
ใหญ่มาก
อ้าวแผนที่ของเราของจังหวัดสุโขทัยนะคะอ่าหันหน้ามาดูตรงนี้ก่อนลูกอันนู้นมองไม่เห็นค่ะอันนี้แผนที่ของจังหวัดสุโขทัยมีกี่อำเภอคะทราบไหมคะ ไม่ทราบอ่ะเดี๋ยวคุณครูบอกนะคะมีเก้าอำเภอ
เก้าอำเภอ
อ่าพูดเก้าอำเภอ
เก้าอำเภอ
แล้วเก้าอำเภอโรงเรียนของเรานะคะตั้งอยู่ที่อำเภอเมือง
เก้า
อ่าพูดอำเภอเมือง
อำเภอเมือง
นี่นะคะ โรงเรียนเราตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองอ่าต่อไปอำเภอ อ่าพูดอำเภอกงไกรลาศ
อำเภอโกยา
อำเภอคีรีมาศ
อำเภอคีรีมาศ
อำเภอบ้านด่านล้านหอย
อำเภอบ้านหนองหอย
อำเภอศรีสำโรง
อำเภอศรีสำโรง
อำเภอสวรรคโลก
อำเภอสวรรคโลก
อำเภอศรีนคร
อำเภอศรีนคร
อำเภอทุ่งเสลี่ยม
อำเภอทุ่งเสลี่ยม
แล้วอำเภอที่ใหญ่ที่สุดเห็นไหมคะตรงนี้คืออำเภอศรีสัชนาลัย
ศรีสัชนาลัย
อ้าวเก่งมากอ่าต่อไปนะคะ ประวัติศาสตร์สุโขทัยเด็กๆเคยไปไหมคะ
เฮ้ย
เคยไปไหมคะ
เฮ้ย
ว่าในอุทยานประวัติศาสตร์สุโขทัยหรือว่าเมืองเก่ามีสถานที่สำคัญอะไรบ้างนะคะอ่าเด็กๆดูนะคะ
ว้าว
อ่าอันนี้คือวัดมหาธาตุ
วัดมหาธา
มหาธาตุคือตั้งอยู่ใจกลางเมือง
ตุ เมือง
เมืองเมืองเก่าเลยนะคะลูกเห็นไหมคะมีพระ
เก่า
เห็นไหมคะเป็นเมืองเก่าสมัยสุโขทัย
เก่า เมืองเก่าเหรอ
อ่าตอนนี้ ได้ทนุบำรุงเห็นไหมคะยังอยู่สภาพคงเดิมอยู่เลยลูกเห็นไหมคะสวยงามอ่ะอันนี้ก็ให้อันนี้คือวัดอะไรคะวัดศรีชุม
ใช่ ครับ วัดสีชุม
ศรีชุมนะคะพออันนี้ถ่ายข้างนอกพอเข้าไปข้างในปุ๊บจะเป็นพระองค์โต
โอ้ my god
เออเป็นพระอาจนะที่
โอ้ my god
ที่ที่เขาพูดกันว่าเป็นพระพูดได้นะคะอ่าต่อไปวัด
my god ผู้ได้จริง
อะไรใครคะ
พ่อขุนราม
พ่อ อ่าพูดตามพ่อขุนรามคำแหง
พ่อขุนรามคำแห
อ่าพ่อขุนรามคำแหงองค์นี้คือประดิษฐ์เนี่ยประดิษฐ์อักษรให้เราใช้จนมาถึงปัจจุบันนี้เห็นไหมคะเนี่ยพวกพยัญชนะกอไก่ถึงฮอนคู่พ่อขุนองค์นี้ประดิษฐ์ให้เราใช้นะคะ
ง มาไหว้ด้วย ป้า
อ่าต่อไปนะคะอ้าวอันนี้เมื่อกี้เด็กๆบอกแล้วจากที่ไหนคะ
ลอยกระท
ลอยกระทงจากที่ไหนคะ
ง ลอยกระ
อ่าเมืองเก่านะคะงานลอยของลอยกระทงของเราก็จะเป็นงานที่ใหญ่ระดับโลกที่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวมากมายนะคะจัดสิบวันสิบคืนเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะคะแล้วก็จะมีกระทงพระราชทานใหญ่ๆเห็นอย่างนี้ไหมคะ
ทง ว้าว
แล้วตอนกลางคืนทุกคืนจะมีจุดอะไรคะพลุแล้วก็จะมีการแสดงสีเสียงแสงสีเสียงด้วยนะคะลูกตอนกลางคืนใช่ค่ะเป็นประเพณีที่ใหญ่โตเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดเรานะคะ
เมื่อก่อนหนูก็รู้
อ่า ต่อไปอันนี้เด็กๆบอกไปแล้วอยู่ตรงไหนคะศาลอะไรคะ
สามแม่
แม่ย่าที่คนสุโขทัยนับถือต้องมากราบไหว้คนที่มาเที่ยวสุโขทัยก็จะมากราบไหว้เหมือนกันอยู่คนละฝั่งกับโรงเรียนคือฝั่งนู้นที่มีแม่น้ำกั้นแม่น้ำยมใช่ไหมคะ
ใช่
ใช่อ่าอันนี้อ่าน้องหมวยคะน้องหมวยเคยไปเที่ยวไหนมาบ้างคะเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยค่ะ
เที่ยวภูเขา
เที่ยวภูเขาที่ไหนคะที่ไหนคะอาหารหน้าไปหาเพื่อนที่ไหนคะภูเขาที่ไหนคะภูเขาไปทำไมคะหนูไปทำไมคะ
หนูไปขี่จักรยานเล่น
เอาจักรยานบนภูเขาเหรอคะโอเคเก่งมากค่ะตบมือให้เพื่อนๆหน่อยขอบคุณค่ะลูกขอบคุณค่ะอ่าใครอีกคะ
หนู
อ่าน้องเนิร์ดมา
ไม่ไป
นั่งกันตั้งนานลูกอ่าอ่าน้องเนิร์ดน้องเนิร์ดเคยไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างคะ
เมืองเก่า
อ่าเมืองเก่าน้องเนิร์ดไปทำไมครับ
ไปให้อาหาร
ปลาเออไปให้อาหารปลาปลามีเยอะไหมครับเยอะอ่าแล้วหนูไปทำไมอีกคะที่เมืองเก่า
เยอะ ไปว่า
ไหว้ไหว้พ่อใช่ไหมคะไปไหว้พ่อขุนใช่ไหมคะอ่าพ่อขุนโอเคแล้วแล้วไปมีอะไรไหมคะที่เมืองเก่ามีอะไรไหมคะ
อืม
มีอะไรคะ
อืม
อะหนูไปทำอะไรอีกที่เมืองเก่าลูกมีอะไรไหมครับ
ก็หมดแล้วอะ
อ่าหมดแล้วอ่าโอเคขอบคุณครับเอาตบมือให้เพื่อนหน่อยอ่าใครเคยไปไหนอ่าลุกยกมือเลยอ่าเมโลดี้มาค่ะแป๊บนึงลูกอ่าทีละคนนะคะอ่าเมโลดี้เคยไปไหนมาคะ
หนูเคยไปเที่ยวทะเล
อ่าเคยไปเที่ยวทะเลอ่าทะเลหนูไปทำไมคะทะเล
หนูไปเล่นน้ำ
ไปเล่นน้ำน้ำเป็นยังไงคะทะเล
มัน
น้ำเป็นน้ำเป็นไงคะ อาหารหน้าไปหาเพื่อนลูก
น้ำเย็นค่ะ
อ่าน้ำเย็นสวยงามไหมคะ
สวย
อ่าเก่งมากอ่า
น้อ
อ่าอ่า
ง
อ่าบ่าวมาก่อนลูกมาเดี๋ยวใบบุญก่อนนะคะอ่ายืนลูกยืนอ่าบ่าวเคยไปไหนมาคะ
กระทงลื่นไปหมดเล
อ่าหันหน้าไป
ยไดโนเสาร์
คะ
ไดโนเสาร์
ไปเมืองเก่าอ่าน้องบ่าวไปทำไมครับเมืองเก่าอ่าหนูไปทำไมครับ
ลูกของ
อ่าไปซื้อของกินโอ้ยเก่งมากของกินมีเยอะไหมครับ มีเยอะอืมถ้าของกินนี่ของกินน่าจะเป็นตลาดท่าเสด็จนะของกินเยอะมากใช่ไหมครับเออ อร่อยไหมครับโอเคเก่งมากครับมาใบบุญมาลูก
ตลาดท่าเสด็จ
มา ลุกมาเดินมา อ่าใบบุญเคยไปไหนมาคะ
ทะเล
อ่าทะเลทะเลเป็นยังไงบ้างคะเล่าให้เพื่อนฟังสิลูก
ทะเลเหมือนกันเลย น้ำเย็น
น้ำเย็นแล้วเป็นไงคะหนูทำไมสวยแล้วมีอะไรคะ คะ อ่าไม่แลบเลยลูกไม่เป็นไรอ่าไม่เป็นไรค่ะขอบคุณค่ะอ่าออมบุญมาออมบุญมาลูก อ่าหนูเคยไปไหนคะ
น้ำตก
ไปน้ำตกเออเก่งมากน้ำตกน้ำตกสวยไหมคะ
สวย
อ่าหนูไปน้ำตกแล้วมีอะไรให้ทำไหมคะ
ไม่มี
ไม่มี หนูไปไปกินไปไปไปเล่นน้ำหรือเปล่าคะไปเล่นไหมน้ำตกอ่ะไปเล่นไหมคะ
เล่น
อ่าน้ำตกสวยไหมคะ
สวย
สวยโอเคเก่งมากค่ะไปน้ำตกอ่ะใครจะออกไหมคะสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่าเก่งมากอ่ะต่อไปเด็กๆนั่งลงค่ะ ต่อไปเรา จะมาทบทวนตัวเลขกันนะคะน้องพึกหันหน้ามาลูก
เห็นไหม
อ่ะต่อไปเราจะมาทบทวนตัวเลขกันวันนี้ อ่ะทบทวนตัวเลขก่อนแล้วคุณครูจะเสนอตัวเลขอะไรอีกตัวหนึ่ง
หนึ่ง
อ่ะเดี๋ยวก่อนค่ะอ่ะ คุณครูรู้แล้วว่าเลขนี้หนูรู้แล้วอ่ะชูขึ้นมาชูตามรูปนี้เลยลูกอ่ะพูดด้วย หนึ่งอ่ะต่อเลขหนึ่งแล้วนะคะอ่ะต่อไป ดูตามแล้วชูตามด้วยนะลูกเลข
สอง
สองพูด
สอ
สอง
ง
อ่านิ้วชี้กับนิ้วกลางนะคะต่อไปเลข
สี่
เลขอะไร
สี่
อาคิมครับเลขอะไรครับเลขสามเอาพูดเลขสาม เอออ่าต่อจากสามเป็นเลข
สี่
เลขอะไรคะ ชูขึ้นมาสี่นิ้วหนึ่งสองสามสี่เลข
สี่
สี่ อ่าต่อจากเลขสี่เป็นเลข
ห้า
ห้าชูขึ้นมาห้านิ้วอ่าให้ครบนะห้านิ้วหนึ่งข้างหนึ่งสองสามสี่อ่ อ้าว ทบทวนแล้วอ่าต่อไปเลขอะไรต่อจากเลขห้าเป็นเลข เลขอะไรคะ อ่าชูให้เหมือนรูปเลยค่ะเลขอะไรคะหกอ่าห้าแล้วก็มาอีกหนึ่งนิ้วอย่างนี้นะคะเลขอะไรคะ เลขหก เลขหกนะคะอ่าวันนี้คุณครูจะทบทวนถึงเลขหกน้องพึ่งนั่งดีๆลูกเลขหกนะคะอ่าดูเลขหกชัดๆเลข
หก
อ่าพูดเลขหกอ่าเลขหกเก่งมากเลขหกวันนี้คุณครูจะให้เด็กๆเขียนใบงานเลขหกอาราบิกอันนี้นะคะคือเลขหก
คือเต่า
อ่า
นี่
เลขหก
เรียกหกเต่า
อ่าอันนี้เลขหกนะคะเด็กๆนับซิว่าในรูปนี้มีเต่ากี่ตัวอ่านับ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ่าเวลาเขียนนะคะเวลาเด็กๆเขียนเด็กๆต้องลากตั้งแต่หัวลงมาหางนะคะเข้าใจไหมคะ พอเวลาเด็กเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีเต่าหกตัวทำได้ไหมคะ อ่าทำได้เก่งมากค่ะเวลาเด็กทำงานเสร็จแล้วก็เอาไปส่งครูเดี๋ยว กิจกรรมต่อไปจะเป็นการ